สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ตัวใหม่นะคะ ที่เพิ่งได้มาวันนี้ ก็มันจะมืดๆหน่อยนะคะ อ่า คือกุเดทามะ เอาวะจ๊ะกุเดทามะ อ่าเกลียดจังเลย ไปแล้ว <laughs> นี่นะคะ ของไม่แท้อะเนาะ นี่นะคะ อ่ะ ให้ดูอะไรตรงเนี้ย นี่ นี่ ใครเห็นชัดก็นะ พิมพ์คอมเมนต์กันด้านล่างเลย แล้วก็บอกชื่อด้วยมันคือตัวอะไร ด้านหลังเนี่ย เป็นรูด้วยเนี่ย เออ เป็นรูด้วย นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะบอกนะ นี่ให้สำรวจเลยว่ามีลายเส้นตรงไหน นี่สวยเลยเนาะ หัวก็ยังไม่มี ก็แท็กนะคะ วันนี้มีวันอันเดียวนะ ซื้อมาตั้งร้อยเก้าเก้า คิดว่าซื้อไหวไหม ตามจริงจะซื้อไอ้ที่แบบทำเองอะ แต่แบบ ห้าร้อย โอ้โห ไม่ไหว อันนี้ยังดีกว่า ตามจริงมันมีหลายอันนะ เย้ มีแบบปังเนยสดด้วยนะ แต่เราชอบอันนี้ จริงไหมคุณเดธามะ ใช่ครับ เขาชอบอันนี้ เขาเลยเอาผมมาครับ เข้าใจไหมครับ อ่า <laughs> รู้สึกน่ารักเลย ที่มีครับก็ผมน่ารักนี่ค่ะ อยากกินของอยากกินของอยากกินของ เออเราพากเสียง เหนือสายห้อยแล้วก็แพ็ค
อะไร
ก็อันนี้ แท็กนะคะ
ไปเซเว่นไปทำไมร้านเกมดึกขนาดนี้แล้ว ตังค์อยู่ในนี้
นะคะ เราจะ แล้วก็มีตรงนี้นะ เชื่อว่า แม่ค้าอาจจะไม่ได้เขาไม่ได้สังเกตนะ ก็แม่ค้าเขาก็เอามาขายปกติเนาะ แล้วตรงไหนวะที่มันติดสีแปลกๆนะ ตรงนี้ค่ะที่มันติดสีมา ใช่ ตรงนี้ไง แล้วที่หัวมัน มันมาจากโรงงานเหรอที่หัว น่าว่านะ แล้วก็ที่หน้ามันค่ะ น่าจะมาจากโรงงานนะ อ่า วันนี้ก็ น่าจะพูดเบาไปหน่อยนะ แบบฟินมากอ่ะ ถ้าจัดอันดับเอานี้ไว้อันดับหนึ่ง แก้อันดับคลิปก่อนนะ แก้อันดับก่อน แบบที่ว่าไอโดนัทเป็นที่หนึ่งให้เปลี่ยนเป็นที่สอง และไอนี้ไปอยู่ที่หนึ่งแทน อ่ะ หนึ่ง
มันมีโทรศัพท์ไหมอ่ะ
อยู่ในกระเป๋าลูก
อ๋อ
นะ
ทำไม
แม่หมู แม่หมูทำอะไรหรอ แม่หมูเดินทั่วเชียว ขอหยิบโทรศัพท์ก่อนหยิบไม่ออกหยิบไม่ออก อ่ะแม่หมู โอเค วันนี้ก็นะ นี่นะเราแอบซื้อชี่กับแม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าขายนี่แพงเลยนะเรารักมาก ถ้าใครซื้อนะเพิ่มราคาเป็นพันบาท ไปซื้อทำหลังนะจ๊ะ แม่ ลูกซื้อมาลูกถ้าให้ลูกขายลูกลูกรักนี้มากถ้าให้ลูกขายขายพันบาท ลูกรักมากเลย แล้วไอ้โดนัทได้ที่มันสโลสโลอะลูกจะขายห้าร้อย มันไม่ได้แพง วันนี้วันนี้ซื้ออันใหญ่ทำไมเขาไม่มีของแถมให้อ่ะ
ไม่รู้ พี่ผู้ชายไม่อยู่ ปกติพี่ผู้ชายแถมไหมอ่ะ
พี่พี่ผู้หญิงแถม ตอนนั้นนะที่ลูก ลูกไปซื้อไอ้คัพเค้กอะ เขาก็แถมโดนัทอันเล็กมา
ค่อยรอบหน้าค่อยไปทวงพี่เขา
ฮะ
รอบหน้าค่อยไปทวงพี่เขา
ทวง ไม่กล้าทวง
พี่ไม่มีของแถมเลย
บ่นบ่นหน้าร้านเขาก็ว่าเออก็ได้
อืม ก็ไปบ่นหน้าร้านแล้วลูกก็บอกว่าวันนี้ไม่มีของแถมราคา
ลูกรีวิวซะ แม่นี้ลูกพากเสียงวันนี้
กินไหม
สวัสดีครับผมชื่อคูเดทามะ
กินไหม กินโรตีไหม
ไม่กินไม่กินโรตี แม่ระวังน้องจะอิ่มเอานะ น้องเดี๋ยวพอน้องมาน้องก็อ้วนหรอกแม่อย่ากินเยอะเข้านะ
น้องจะอ้วนหรือแม่จะอ้วน
น้องจะอ้วน เดี๋ยวถ้าน้องโตให้ไปจัดการกับ กับเพื่อนลูกคนนึงที่แอบชอบลูกอยู่ ต้องนั่งใกล้ก็ชอบ ตอนเนี้ยเขานั่งใกล้ลูกแล้ว ลูกนั่งกับสามริมหน้าต่าง แล้วเขาอะ
ใคร
ฮะ
ใคร
ลูกนั่งกับสามริมหน้าต่างแล้ว แล้วเขาก็เว้นช่อง เว้นช่องแล้วก็อีกสองโต๊ะแรกโต๊ะแรกก็จะอยู่ริมฝั่งประตูโต๊ะโต๊ะที่ เนี่ยมันจะแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลูกอยู่เจ็ดสามอยู่แปด แล้วคนที่อยู่เจ็ดอะไม่ใช่ คนที่เออคนที่อยู่เจ็ดอะเป็นคนที่แอบชอบลูกเขาเขาชอบหันมา
คนที่อยู่หก
มายืมมายืมอะไรของลูกเนี่ยชอบยืมก็ไม่ค่อยคืนแล้วก็ต้องต้องบ่นทุกทีเลย ว่าจะให้น้องชายมาช่วย คุยเรื่องส่วนตัวเนาะไม่เกี่ยวเนาะ คนเนี้ยไม่เกี่ยวคนเนี้ยไม่เกี่ยวคนเนี้ยไม่เกี่ยว ไม่ต้องต่อยไม่ต้องต่อย โอ้ยรีบเกิน แล้วขาย ตังค์แน่นอน ขยายขายพิมพ์ได้ด้านล่างนะ แต่ถ้ามีเงินเยอะเราไม่รับซื้อนะ เรารักอะไม่อยากขายเลย เราไม่รู้จะส่งไปยังไงด้วย ถ้าแบบคนที่ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เขาก็หาตังค์ได้แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะส่งไป ยังไงอะ อ่ะ เรียบร้อยไปแล้ว ไม่ได้มัน เขาไม่เอาแล้วเหรอ ขอคืน เรียบร้อย นะ ไม่ได้ส่งไปจริงหรอกเราแค่วางไว้ตรงด้านล่างด้านข้างนะเมื่อกี้แกล้ง อ่ะ เก็บ หายหาย แล้วก็หมดมา เอ๊ะ ทำแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย